ระดับสิงกาแฟแก้วเดียวมันบ่พอ สวัสดีครับ อัปเดตกราฟ Bitcoin สองพันยี่สิบหก อี พี ที่ เก้า ครับ สำหรับใน อี พี นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็ตามที่ทิ้งท้ายใน อี พี ที่ที่แล้วเลยนะครับ ก็คือรอดูว่าเขาจะเอายังไง เขาจะฟอร์มตรงนี้ได้ไหม แต่ใจผมอ่ะก็อยากให้ให้ให้ลงมาอีกอยู่นะ เออ ลงมาอีกอยู่ อยากได้เห็นสักเลข ห้าหมื่น อ่ะนะครับ อาจจะต่ำกว่า ห้าหมื่น เลยยิ่งดี แต่ ห้าหมื่น ผม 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 ผมโอเคแล้วนะครับ อันนี้มันเฉียดๆเนาะ อยากให้แบบ อ่า อาจจะทำทรงประมาณ อาจจะขึ้นเป็น bear flag ก็ได้เนาะ อาจจะขึ้นเป็น bear flag แล้วก็ลงมาอีกนะครับ แล้วก็มาฟอร์มฐานข้างล่างช่วงประมาณ ห้าหมื่น บวกลบประมาณนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ได้คือ คือสวยเลยนะครับ สำหรับในมุมมองผมคือ คือมันจะสวยมากๆนะครับ ซึ่งมีแค่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเดียวเนาะ ใน ใน ในกราฟของผมก็คือตัวของตัวนี้นะครับ ตัวของ Big Bull นะครับ Big Bull นะครับ เมื่อเกิดสิ่ง สิ่งนี้ใน ใน ใน ในโซนสำคัญแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือผมต้องพิจารณาในเรื่องของการ ดี ซี เอ นะครับ ว่า เอ๊ะ จะ ดี ซี เอ ยังไง เตรียมแผน ดี ซี เอ ยังไงแบบนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่ง อ่า ถ้าเราดูกราฟได้อะนะครับ ก็ ก็ ก็ไม่ควรที่จะ อันนี้ใน ใน ในมุมมองผมนะ เพราะว่าคือมัน มันไม่มีถูกไม่มีผิดอะ ในการ ใน ในการ ดี ซี เอ ผม ผมจะบอกว่าไม่ควรก็ ก็จะพูดแบบนั้นไม่ได้ แต่ใน ในมุมมองของผมอะ ถ้า ถ้ามองว่าเราสามารถพอที่จะวิเคราะห์กราฟหรืออะไรได้เนี่ยนะครับ อ่า การ ดี ซี เอ ควรที่จะมีกลยุทธ์มากขึ้น อันนี้สำหรับของ ของ ของผมนะครับ อ่า ไม่ควรที่จะไปแบบ อ่า ดี ซี เอ ใน ในวันนั้นวันนี้ทุกสิ้นเดือนนู่นนี่นั่น โอเค ก็ ก็ ก็เข้าใจแหละ อย่างเช่นนะ เราได้ ดี ซี เอ ตรงเนี้ย อ่ะ สมมติว่าเรา ดี ซี เอ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงยอดตรงเนี้ยนะครับ กับได้มาเริ่ม ดี ซี เอ ตรงเนี้ย เอ๊ะ ตรงเนี้ยก็ได้เปรียบ ใช่ไหมนะครับ อันนี้คือในมุมมองของ ของถ้าดู ดูกราฟได้ในส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ มา มาเริ่ม ดี ซี เอ แบบเนี้ยนะครับ อ่า อ่า มันมีโอกาสที่เราจะได้กิน กินคำโตมากกว่า หรือเราติดดอยมันก็ดอย ดอย ดอย มีโอกาสหลุดดอยง่ายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรามาดูอย่าง อย่างข้างล่างเนี่ยนะครับ ข้างล่างรอบ รอบ รอบก่อนที่มันจะขึ้นไปแสนนะครับ ตรงเนี้ยก็เกิด Big Bull เนาะ อ่า Big Bull หลังจาก Big Bull มาเรา ดี ซี เอ ได้เรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีกำไรใช่ไหม พอมันไปแสนนะครับ มันก็ยังดีกว่ามา ดี ซี เอ อ่า ยอดอะไรตรงนี้เนาะ คือ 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 คือถ้าเราดูกราฟได้ ผมแค่อยากจะสื่อว่าถ้าเราดูกราฟได้แบบเนี้ยนะครับ อ่า เรา ดี ซี เอ อย่างมีกลยุทธ์ โอกาสที่เราจะได้กินกำไร แบบคำโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันก็มีมันก็มีมากขึ้นนะครับ ซึ่งความปลอดภัยหรือว่าการควบคุมความเสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็จะ safe ขึ้นแบบนั้นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตกราฟตัวของ บี ที ซี นะครับ